วันนี้จะต่ออะไร
ลูฟี่เลโก
เรามาเริ่มกัน้เลย
พอจะ speed ค่อยค่อยนะ
ว้า
โอ้
แกะถุงดิ
ฮะ
แกะถุงเลย
เก็บ ไม่หล่นเม็ด
โอ้
<laughs> 2 เม็ด2 เม็ด เอาค่อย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 ต่อเนาะ
เอาเทออกมาเลย
ค่อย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  เฮ้ยเว้นที่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอามาดูด้วยนะ
มีคู่มือในนั้นอะ
คู่มือ
คู่มือ
เดี๋ยวขอ มา โอ้โห โคตรยากมานี่ อ่ะ ไห
ไหนดูดิ
มันมีกา
โอ้โหยากจัง
รอันนี้
ไป เราทำตัวเสร็จแล้ว เหลือทำหัวกับทำหมวก ตอนนี้ก็ทำตัวเสร็จแล้วครับ หัวโล่งเลย
ทุกคนเหลือแต่หมวกนะ อุ้ยขอดูหน่อย
ครับเหลือแค่ใส่หมวก มาใส่หมวก
จะยากหน่อยทุกคน
แต่ยากดูใส่ไม่เป็น
เป็นอยู่แค่ต้องต่อกันนะแต่มันหักนะทุกคน ระวังระวัง ถ้ามันต่อ
ให้ พี่ใส่เองมา
มาทุกคนทุกคน มา ถ่ายใกล้หน่อยนะ
บายเสร็จแล้ว โอเค
บ๊ายบาย